การออกเอกสารใบกำกับไม่ครบถ้วนก็เป็นช่องโหว่ได้เช่นกัน โดยกรณีนี้พนักงานจะทำการขาย จากนั้นทำการรวมยอดแล้วกดพักบิล ส่งเอกสารการพักบิลให้ลูกค้า เพื่อลูกค้าเข้าใจว่าเป็นใบกำกับ และเก็บเงินลูกค้าไป แล้วมายกเลิกบิลภายหลังเพื่อเก็บเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ปัญหาแบบนี้จะไม่มีทางเกิดกับร้านที่ใช้ Bplus POS เพราะ Bplus POS มีตัวอย่างรายงานต่างๆ ที่สามารถแสดงพฤติกรรมน่าสงสัยของแคชเชียร์ 1. รายงานแสดงจำนวนครั้งในการยกเลิกระหว่างการขาย 2. รายงานแสดงจำนวนบิลที่ถูกยกเลิกต่อรอบการขาย 3. รายงานแสดงจำนวนครั้งที่พักบิลต่อรอบการขาย 4. รายงานแสดงจำนวนรายการที่ยกเลิกหลังการพักบิล 5. รายงานแสดงจำนวนครั้งที่เปิดลิ้นชักโดยไม่มีการขาย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขาย 085-234-5980 Line @salebplus